สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอสอนการใช้งาน Get a Business Control System นะคะสำหรับครั้งนี้จะเป็นหัวข้อกำหนดเงื่อนไขสำหรับการออกรหัส และการกำหนดเงื่อนไขการออกเลขที่เอกสารในระบบค่ะ เมื่อมีการเพิ่มรายการสามารถกำหนดให้ระบบออกเลขรหัสให้โดยอัตโนมัติ หรือออกเลขที่เอกสารให้โดยอัตโนมัติตามเงื่อนไขที่กำหนดได้ค่ะ เรามาดูการกำหนดเงื่อนไขการออกเลขรหัสสำหรับงานกำหนดค่ากันก่อนนะคะเรียกเข้างานกำหนดเงื่อนไขการออกเลขรหัส ในตารางจะแสดงชื่อของงานกำหนดค่าต่างๆที่มีในเขตข้อมูล สามารถกำหนดให้ระบบออกเลขที่อัตโนมัติได้เพียงคลิกเลือกในช่องเลขรหัสอัตโนมัติค่ะ กำหนดจำนวนหลักของเลขรหัส ซึ่งจะช่วยในการจัดเรียงได้ ระบบจะแสดงเลขที่ปัจจุบันของงานกำหนดรหัสนั้นๆ ซึ่งเป็นเลขที่สุดท้ายที่ถูกใช้ไปหมายความว่าหากมีการเพิ่มรายการกำหนดรหัส เลขที่จะถูกรันต่อเนื่องจากเลขที่ปัจจุบันที่แสดงอยู่ และหากต้องการเริ่มต้นที่หมายเลขใด ก็สามารถกำหนดได้เช่นกันค่ะ สามารถกำหนดให้มีอักษรนำหน้าเลขรหัสได้ โดยป้อนในช่องอักษรนำ เมื่อกำหนดแล้วให้คลิกปุ่มบันทึก เพื่อบันทึกการกำหนดเงื่อนไขค่ะ เรามาลองเพิ่มรายการดูนะคะจะเห็นว่าเมื่อบันทึกรายการระบบจะแสดงเลขรหัสให้ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ต่อไปเรามาลองดูการกำหนดเงื่อนไขเลขที่เอกสารนะคะ สามารถกำหนดได้โดยเรียกเข้างานกำหนดเงื่อนไขการออกเลขที่เอกสาร ในตารางจะแสดงชื่อของงานบันทึกรายการต่างๆในระบบ คลิกเลือกในช่องเลขรหัสอัตโนมัติเพื่อให้ระบบออกเลขที่เอกสารตามเงื่อนไขให้เมื่อเพิ่มรายการใหม่ เช่นเดียวกับการกำหนดเงื่อนไขการออกรหัสค่ะ สามารถป้อนอักษรนำได้กรณีต้องการให้มีอักษรแสดงหน้าเลขที่รายการ คลิกเลือกใช้วันที่เพื่อกำหนดรูปแบบวันที่สำหรับแสดงในเลขที่รายการ เลือกรูปแบบวันที่เช่นแสดงปีแล้วตามด้วยเดือน หรือแสดงเฉพาะเดือน หรือแสดงเฉพาะปี เลือกรูปแบบเป็นปีพุทธศักราชหรือคริสต์ศักราชได้ค่ะ สามารถกำหนดให้เริ่มต้นเลขที่รายการใหม่ได้เมื่อขึ้นเดือนใหม่ หรือเริ่มต้นเมื่อขึ้นปีใหม่ กำหนดรูปแบบเลขที่โดยกำหนดจำนวนหลักของเลขที่เอกสาร และกำหนดให้จัดวางเลขที่ไว้หน้ารูปแบบวันที่หรือหลังรูปแบบวันที่ได้ค่ะ สามารถดูตัวอย่างเลขที่เอกสารที่กำหนดตามเงื่อนไขในช่องตัวอย่างค่ะสำหรับตารางส่วนประวัติเลขที่เอกสารจะแสดงเลขที่เอกสารที่ออกหลังสุดในแต่ละเดือนค่ะ หากมีการเพิ่มรายการเอกสารเลขที่จะถูกรันต่อเนื่องจากเลขที่ปัจจุบันที่แสดงอยู่ กรณีเริ่มต้นระบบใหม่หากต้องการออกเลขที่เอกสารต่อเนื่องจากที่ใช้งานอยู่ ก็สามารถกำหนดเลขเริ่มต้นได้จากส่วนนี้ค่ะ ระบบจะไม่ทำการรันเลขซ้ำแม้จะมีการลบรายการเอกสารหรือเลขรหัสนั้นแล้วก็ตาม เรามาลองทำดูนะคะกำหนดใบสั่งซื้อสินค้า เมื่อกำหนดแล้วให้คลิกปุ่มบันทึก เพื่อบันทึกเงื่อนไขที่กำหนดค่ะ เมื่อทำการเพิ่มรายการใบสั่งซื้อ และบันทึกรายการใหม่ ระบบจะแสดงเลขที่ใบสั่งซื้อให้ตามเงื่อนไขที่กำหนดค่ะ เมื่อกำหนดเงื่อนไขการออกเลขรหัสและเลขที่เอกสารแล้วสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ทันทีค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ